รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 นางสาวฉันทนาเสือเขียวบุญเทียม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นางสาวฉันทนาเสือเขียวบุญเทียม มีหน้าที่การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนา และการดำเนินการตามแผนอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียนอย่างยั่งยืน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยเปิดโอกาสให้ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำและการพัฒนาหลักสูตร 1.3 การพัฒนาขบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ได้ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้รูปแบบ Active Learning และ PBL บูรณาการกับทักษะอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่น 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประเมินคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ความต้องการของผู้เรียน และความคิดเห็นของผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อนำมาหาสาเหตุ และแนวทางการแก้ไขที่เหมาะสม พร้อมทั้งพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้และนวัตกรรมในการสอนใหม่ๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาและบริบทของพื้นที่ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการที่ยึดหลักธรรมาภิบาล ใช้วงจร PDCA ในการวางแผนดำเนินงานตรวจสอบและปรับปรุง ครอบคลุมทั้งงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานทั่วไป โดยเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และนโยบายที่เกี่ยวข้อง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงานอย่างเหมาะสม จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนโดยมีการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ได้บริหารจัดการเปลี่ยนแปลงโดยการริเริ่มและนำนวัตกรรมใหม่ๆมาปรับใช้ เช่น การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์ในการจัดการเรียนรู้ LMS Learning Management System ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ส่งเสริมครูให้สร้างสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ริเริ่มและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกัน โดยเน้นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เช่น การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดกิจกรรมในหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพของผู้บริหารอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถทักษะที่จำเป็น การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา
ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาครูด้านการสร้างสื่อการเรียนรู้ออนไลน์แพลตฟอร์ม LMS เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สภาพปัญหา นักศึกษามีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET มีค่าเฉลี่ยรวม 5 วิชาอยู่ที่ 33.82 ไม่ผ่านค่าเป้าหมายระดับจังหวัด จึงทำให้มีการนำระบบจัดการเรียนรู้ทางออนไลน์ Learning Management System มาใช้ครอบคลุม การเรียนรู้ที่จะสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนได้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุ ออกแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาครูให้มีความรู้และทักษะด้านการสร้างสื่อโดยใช้แพลตฟอร์ม LMS ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อการสอนด้วยแพลตฟอร์ม LMS ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ค่าเฉลี่ยคะแนนสอบ NNET ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นไปตามเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ โรงเรียน NNET จำแนกตามสาระวิชา เพิ่มขึ้น ได้แก่ มัธยมศึกษาตอนต้น สาระทักษะการเรียนรู้ สาระความรู้พื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาระทักษะการเรียนรู้ สาระทักษะความรู้พื้นฐาน และสาระการเรียนรู้ประกอบอาชีพเพิ่มขึ้น